สวัสดีค่ะ นุช KZabs ค่ะ คลิปนี้นะ KZabs จัดมาให้เลยค่ะ สิบ สุดยอดซีรีส์ประจำปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เรียกได้ว่ารวมทุกแนวรวมทุกสายนะ มีเรื่องอะไรกันบ้างมาดูกันเลยค่ะ เรื่องที่หนึ่ง A World of Married Couple หรืออีกชื่อหนึ่งชื่อเรื่องว่า The World of the Married เป็นซีรีส์ที่คุณจะใจเต้นทุกครั้งที่ดูนะ แล้วก็ลุ้นระทึกตลอดเลยในตอนจบของแต่ละตอนค่ะ A World of Married Couple นะคะ เป็นเรื่องราวของจีซอนอูค่ะ รับบทโดยคิมฮีแอนะคะ เธอมีอาชีพเป็นหมอนะ แล้วก็แต่งงานกับอีแทโอ ที่รับบทโดยพัคแฮจุน ทั้งสองคนนะคะ ก็มีลูกชายที่น่ารักหนึ่งคน พวกเขาดูเหมือนจะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ซอนอูรู้ว่าสามีของเธอนอกใจจากเส้นผมเพียงเส้นเดียว แล้วก็ยังมีเรื่องที่น่าเจ็บจี๊ดเข้าไปอีก เมื่อเธอไม่ได้ถูกโกหกเฉพาะสามีนะคะ แต่เพื่อนสนิทแล้วก็กลุ่มเพื่อนสามีร่วมหัวกันหลอกเธอด้วยค่ะ เธอก็เลยพยายามค้นหาความจริงนะคะ แล้วก็แก้แค้นสามีของเธอ เรื่องนี้ต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าเป็น the best ปีนี้ของนุชเลยนะ อยากให้ทุกคนไปติดตามดูนะคะ อย่างที่บอกกันในวิวนะคะ มีทั้งซับไทยเอ่ยพากย์ไทยเอ่ยแล้วที่สำคัญมีว่าวอีสานด้วยนะทุกคนไปดูกันได้ ส่วนใน Netflix ค่ะ ก็มีเหมือนกันนะคะ เป็นซับไทยค่ะ แนะนำว่าห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าเป็นซีรีส์แซ่บนัวระดับพริกสิบเม็ดเลย เรื่องที่สองค่ะ Crash Landing on You คำโปรยของเรื่องนี้ก็คือ เคมีที่ยอดเยี่ยมระหว่างฮยอนบินและซนเยจินค่ะ Crash Landing on You นะคะ เป็นเรื่องราวของรีจองฮยอกค่ะ ที่รับบทโดยฮยอนบิน นายทหารเกาหลีเหนือที่ได้มาเจอกับยุนเซเรียที่รับบทโดยซนเยจินค่ะ หญิงสาวสวยผู้เต็มไปด้วยเสน่ห์ในอุบัติเหตุสุดประหลาด ขณะที่ยุนเซรีร่อนร่มนะคะ ก็เกิดลมพัดอย่างแรงนะทำให้เกิดอุบัติเหตุ เธอดันไปตกในดินแดนของเกาหลีเหนือค่ะ นั่นทำให้เธอได้พบกับรีจองฮยอกนะคะ และเขาก็พยายามซ่อนตัวเธอ ขณะเดียวกันเขาก็หาวิธีพาเธอกลับเกาหลีใต้ให้ได้ค่ะ เรื่องราวความรักมันก็เริ่มต้นจากตรงนี้แหละค่ะ เรื่องนี้นะคะไม่ได้เด็ดเฉพาะคู่พระนางนะ แต่ว่าทีมทหารเกาหลีเหนือค่ะ ก็สร้างสีสันให้กับเรื่องนี้สุดๆเลย ต้องไปติดตามชมกันค่ะ ซีรีส์ที่เรียกรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะ แถมยังมีน้ำตาให้ทุกคนด้วยนะ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เรื่องที่สามค่ะ Forest of Secrets Season สอง ซีรีส์สืบสวนที่ดีที่สุดของปี สองพันยี่สิบ Forest of Secrets Season หนึ่ง ออกอากาศในปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้รางวัลแดซังจากงานแพ็กซังอวอร์ดครั้งที่ ห้าสิบสี่ ด้วยนะคะ เรื่องราวในซีซั่นหนึ่งก็เป็นเรื่องของอัยการแล้วก็ตำรวจสายสืบค่ะ ที่มาทำงานร่วมกันเพื่อจับตัวฆาตกรต่อเนื่อง แล้วก็เปิดโปงการทุจริตในสำนักงานอัยการค่ะ และพอมาถึง Forest of Secrets ซีซั่นสองนะคะ ก็จะมาติดตามเรื่องราวของอัยการฮวังชีมกนะคะ ที่รับบทโดยโจซึงอู และเจ้าหน้าที่ตำรวจฮันยอจิน ซึ่งรับบทโดยแบดูน่านะคะ จากที่เคยอยู่ฝั่งเดียวกันใน Forest of Secrets ซีซั่นหนึ่งมาซีซั่นสอง สองคนนี้ก็ต้องทำงานคนละฝั่งค่ะ แล้วก็มีการเผชิญหน้าที่ตึงเครียด ระหว่างสำนักอัยการแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยซีซั่นหนึ่งค่ะ เล่าเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตของอัยการ และพยายามเปลี่ยนแปลงมันนะ แต่ว่าในซีซั่นสอง จะเป็นการต่อสู้แย่งชิงอำนาจระหว่างสำนักงานอัยการแล้วก็สำนักงานตำรวจค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเบื่อนะคะที่บอกมาทั้งหมดเนี่ย เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เขาจะเริ่มต้นด้วยคดีเล็กๆคดีหนึ่งค่ะ และมันก็จะขยายไปสู่คดีใหญ่ๆนะ เป็นเรื่องราวต่อเนื่องกันทั้งหมด รับรองว่าสนุกอย่างแน่นอนค่ะ เรื่องที่สี่ค่ะ Hot Stove League ซีรีส์ที่จะเอาชนะหัวใจคุณ และยกระดับซีรีส์ที่คุณต้องการดูในปีนี้ค่ะ Hot Stove League นะคะ เป็นเรื่องราวของแพ็กซึงซู รับบทโดยนัมกุงมินค่ะ เขาเป็นผู้จัดการทั่วไปคนใหม่ ที่ต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อพาทีมเบสบอล Dreams กลับมาจากความพ่ายแพ้อันยาวนาน โดยแพ็กซึงซูนะคะ ได้รับการว่าจ้างให้ลองและพัฒนาทีม แต่เขากลับทำมากกว่าค่าจ้างค่ะ เขาท้าทายและผลักดันให้เหล่านักกีฬาและก็ทีมงาน เชื่อมั่นว่าพวกเขาสามารถชนะการแข่งขันเพื่อเป็นแชมป์ได้นอกจากนี้ค่ะ ยังมีนักแสดงพักอึนบินในบทอีเซยอง ผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการที่อุทิศชีวิตให้กับทีม ต้องขอบอกเลยนะว่านุชชอบซีรีส์เรื่องนี้มาก ไม่ต้องกลัวนะว่าจะดูกันไม่รู้เรื่อง ไม่ใช่ว่าเป็นแบบเออซีรีส์กีฬาแล้วเราไม่ได้รู้จักกติกาเบสบอลแล้วจะดูไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย มันดูรู้เรื่องนะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับการบริหารค่ะ แล้วนำกุงมินก็แสดงดีมากๆๆๆๆเลย แนะนำค่ะ ต้องไปดู Hot Stove League ซีรีส์กีฬาที่ดีที่สุดในตอนนี้ค่ะ เรื่องที่ห้าค่ะ ไฮยีน่า ซีรีส์แนวกฎหมายที่สอดแทรกความตลก แล้วก็มีหนึ่งคู่รักและทีมนักแสดงที่ดีที่สุดของปีค่ะ ไฮยีน่านะคะ เป็นเรื่องราวของยุนฮีแจค่ะ รับบทโดยจูจีฮุนนะ เขาเป็นทนายความสุดหล่อ ฉลาดเป็นกรด แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองสูงเขาตกหลุมรักจองกึมจาค่ะ ที่รับบทโดยคิมฮเยซู เธอเป็นทนายความสุดแสบที่ทำทุกอย่างเพื่อเงิน ทั้งคู่ต้องฟาดฟันแล้วก็ว่าความกันด้วยกฎหมาย หักเหลี่ยมเฉือนคมสุดเข้มข้น เพื่อช่วยเหลือลูกความของแต่ละฝ่าย ผู้ชมจะได้สนุกกับทุกตอนทุกคดีในซีรีส์เลยค่ะ ความเด็ดของเรื่องนี้นะคะ ก็คือแต่ละคดีนะมันจะมีความเข้มข้น แล้วเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าทนายนะคะ จะยกอะไรมาว่าความ และต้องขอบอกเลยนะคะว่าเคมีของนักแสดงนำแล้วก็ทีมสมทบค่ะ เป๊ะปังสมบูรณ์แบบมาก เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดซีรีส์แนวกฎหมาย และก็แทรก comedy ค่ะไฮยีน่า เรื่องที่ หก ค่ะ Kingdom Season สอง ซีรีส์ซอมบี้นะคะที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยสร้างมาค่ะ Kingdom Season สอง เป็นซีรีส์เกาหลีภาคต่อของ Netflix Original ที่แฟนซีรีส์เกาหลีรอคอยมาอย่างยาวนาน หลังจากซีซั่นหนึ่งสร้างกระแสตอบรับดีมาก ทั้งคำวิจารณ์แล้วก็ยอดคนดู ภาคต่อจากซีซั่นหนึ่งนะคะ ก็เป็นเรื่องราวขององค์รัชทายาทอีชาง ที่รับบทโดยจูจีฮุน เขาได้หลบหนีจากอำมาตย์ผู้ชั่วร้ายโจฮักจูนะที่รับบทโดยรูซึงรอง ผู้หวังที่จะครอบครองอำนาจของวังหลวง องค์ชายอีชางนะคะ ก็ได้ร่วมมือกับหมอหญิงซอบีที่รับบทโดยแบดูน่านะคะ เพื่อหยุดยั้งโรคร้ายและฝูงซอมบี้ที่กระหายเลือด ต้องมาตามดูบทสรุปของความโกลาหลเมื่อซอมบี้บุกถึงวังหลวงค่ะ แล้วก็ขอบอกเลยว่ามีซีซั่นสามต่อนะ เรื่องที่ เจ็ด ค่ะ Hospital Playlist ซีรีส์ Feel Good นะคะ ที่เล่าเรื่องราวในชีวิตประจำวัน เรื่องราวเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่ว่าอบอุ่น สุข เศร้าเคล้าน้ำตานะคะ ของห้าเพื่อนสนิทที่เรียนแพทย์มาด้วยกันค่ะ Hospital Playlist นะคะ ได้โจจองซอก ยูยอนซอก จองคยองโฮ คิมแดมยอง และจอห์นมิโด รับบทนำในซีรีส์เรื่องนี้นะ พวกเขารับบทเป็นแพทย์ที่สนิทกันนะคะ เพราะว่าเรียนแพทย์มาด้วยกันตั้งแต่ ยี่สิบ ปีก่อน แล้วก็ย้ายมาทำงานที่โรงพยาบาลเดียวกันค่ะ คือศูนย์การแพทย์ยุนเจ เรื่องราวมิตรภาพของเพื่อนสนิท ห้า คน ความรักความเอาใจใส่ผู้ป่วยที่พวกเขาต้องดูแลวันต่อวัน กลายเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจนะคะ นอกจากนี้ค่ะ พวกเขายังตั้งวงดนตรีสมัครเล่นด้วยกันอีก ฟังดูเรื่องย่ออาจจะแบบเบเบนะ แต่จะบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้ feel good เข้าถึงจิตใจสุดฤทธิ์ ถ้ายังไม่เชื่อ ก็ต้องไปลองดูเองค่ะ ซับไทยนะคะ ไปตามดูกันได้ที่ Netflix แล้วก็ต้องขอบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้ยังไม่จบแค่ซีซั่นหนึ่งนะ มีซีซั่นสองต่อด้วยค่ะ เรื่องที่ แปด ค่ะ Doctor Romantic สอง ซีรีส์การแพทย์ที่เล่าเรื่องของทุกแง่มุมในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพและก็ความขัดแย้งค่ะ โดยซีซั่นนี้ค่ะ หมอคิมนะคะที่รับบทโดยฮันซอกยูเขากำลังมองหาแพทย์คนใหม่มาประจำที่โรงพยาบาลค่ะ เขาก็เลยไปสอดแนมที่โรงพยาบาลทนดำสาขาใหญ่นะคะ แล้วก็ได้พบกับซออูจินค่ะ รับบทโดยอันฮโยซอป แพทย์ผู้ช่วยอาจารย์ปีที่สอง และอึนแจ รับบทโดยอีซองกยองค่ะ แพทย์ Resident สาวปีที่สอง ซึ่งทั้งคู่นะคะ ก็ได้ย้ายมาทำงานที่โรงพยาบาลทนดำ แล้วก็ได้เรียนรู้และเติบโตในฐานะมนุษย์และก็แพทย์ไปพร้อมๆกัน หลังจากผ่านประสบการณ์มากมายกับอาจารย์คิมค่ะ เรื่องราวความรัก การต่อสู้ การรักษาชีวิตคนนะคะ ก็เกิดขึ้นในซีรีส์เรื่องนี้แล้วมันก็น่าประทับใจมากๆ ชนิดที่ว่าเรียกทั้งน้ำตาทั้งความสุขเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ห้ามพลาดเหมือนกันนะคะ ซับไทยดูได้ทางวิวแล้วก็ทาง Netflix เลยค่ะ เรื่องที่เก้าค่ะ Startup เรื่องราวความสนุกสนานและจริงใจของเหล่านักล่าฝันนะคะ ที่รับบทโดยซูจีแล้วก็นำจูฮยอก รวมถึงพระรองที่หลายๆคนจะต้องตกหลุมรักในธุรกิจสตาร์ทอัพค่ะ ซีรีส์ธุรกิจเรื่องนี้นะคะ บอกเล่าเรื่องราวของผู้คนในโลกของบริษัทสตาร์ทอัพนำแสดงโดยซูจีผู้รับบทซอดันมีค่ะ เธอมีความใฝ่ฝันที่จะเป็นสตีฟ จ็อบส์แห่งเกาหลีใต้ ในขณะที่นำจูฮยอกผู้รับบทนำโดซาน ผู้ก่อตั้งซัมซานเทค ก็มีเหตุต้องมาเกี่ยวข้องกับซอดันมี เพราะว่าคิมซอนโฮที่รับบทฮันจีพยองคนนี้ค่ะ เขาเป็นหัวหน้าทีมของบริษัทนักลงทุนแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นคนนำพาให้พระเอกกับนางเอกมาเจอกันโดยไม่ตั้งใจ ในขณะที่คังฮันนาค่ะ รับบทเป็นวอนอินแจนะ เธอเป็น ซี อี โอ แล้วก็เป็นแชโบของตระกูลร่ำรวยค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเธอเป็นพี่สาวของซูจีนะ แต่ก็มีเหตุบางอย่างค่ะ ทำให้เธอกับซูจีไม่ได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็กลายเป็นพี่น้องที่ขัดแย้งกัน แล้วต้องมาต่อสู้กันในธุรกิจสตาร์ทอัพค่ะซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็ขอบอกเลยว่าโดดเด่นมากๆเลยนะ ในการให้ข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจค่ะ ยิ่งเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพนะคะ ใครที่กำลังสนใจนะ แนะนำเลยว่าต้องไปดู แล้วที่สำคัญ สำคัญ สำคัญมากๆเลย จะบอกว่า หลายๆคนนะดูไปแล้วเนี่ย ก็จะมาต้องทะเลาะถกเถียงกันว่าอยู่ทีมพระเอกหรือว่าทีมพระรองนะคะ ซึ่ง เฉลยเลยละกันว่านุชอยู่ทีมพระรองนะคะ ไปดูกันค่ะ แล้วมาบอกนุชด้วยนะว่าคุณอยู่ทีมอะไร ต้องไปพิสูจน์กันใน สตาร์ทอัพ ซีรีส์ธุรกิจที่ดีที่สุดของปี สองพันยี่สิบ ค่ะ อ๋อ ซับไทยเรื่องนี้ไปดูกันได้ที่ Netflix นะทุกคน ซีรีส์เรื่องสุดท้ายค่ะ เรื่องที่ สิบ It's Okay to Not Be Okay ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ The New York Times เนี่ยยกให้เป็นหนึ่งในซีรีส์ต่างประเทศที่ดีที่สุดของปี สองพันยี่สิบ เลยค่ะ It's Okay to Not Be Okay นะคะ เป็นซีรีส์โรแมนติกแฟนตาซีที่เล่าเรื่องราวของสองพี่น้อง มุนคังแทที่รับบทโดยคิมซูฮยอนค่ะ เขาเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลคนไข้ในโรงพยาบาลจิตเวชที่ต้องดูแลทั้งผู้ป่วย ในขณะเดียวกันนะคะ ก็ต้องดูแลพี่ชายที่รับบทโดยโอจองเซนะคะ เขาเป็นพี่ชายที่เป็นออทิสติกค่ะ และมุนคังแทค่ะ ก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับนักเขียนนิทานเด็กโกมุนยองที่รับบทโดยซอเยจี ผู้มีบุคลิกต่อต้านสังคม เรื่องราวความวุ่นวายต่างๆนะคะ ที่กลายเป็นความรักในที่สุด บทสรุปของเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบน่าประทับใจสุดๆเลยนะ ประทับใจตั้งแต่ตอนแรกจนตอนสุดท้ายเลยนะคะ ทั้งเรื่องราวของพระนางแล้วก็พี่ชายของพระเอกค่ะ เรื่องนี้นะคะ ส่งให้ซอเยจีนี่ดังเป็นพลุแตกเลยนะ จากที่เธอแสดงมาหลายเรื่อง เรื่องนี้ค่ะ ปังที่สุดเลย ที่สำคัญนะนุชอยากให้ทุกคนไปดูฝีมือการแสดงของโอจองเซค่ะ เขารับบทเป็นพี่ชายออทิสติกค่ะ เป็นออทิสติกแบบ แบบที่ดูเราเชื่อสุดๆเลยอะ เขาเป็นออทิสติกตั้งแต่แบบเออลืมตาตอนแสดงก็คือออทิสติก แม้แต่บทนอนอะยังนอนแบบคนออทิสติก เป็นยังไงนะ ต้องไปดูนะว่านุชพูดแบบนี้มันหมายความว่ายังไงนะคะ เชียร์ เชียร์ให้ไปดูมากๆ ซับไทยนะคะ ดูได้ทาง Netflix เลยค่ะ ก็ครบจบไปแล้วนะคะ สำหรับ สิบ ซีรีส์ที่ดีที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบ ที่เราอยากจะนำเสนอค่ะ ใครนะคะ อยากจะดูเรื่องไหน หรือใครดูเรื่องไหนแล้วชอบยังไงนะคะ คอมเมนต์บอกนุชกันนิดนึงนะคะ ทั้งทาง Facebook หรือว่าเป็น YouTube ก็ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน